ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำวันอาทิตย์ที่ 7 พฤศจิกายน ในหัวข้อเรื่อง หลักการของหัวใจและปาก เพราะว่าการเชื่อด้วยใจก็นำไปสู่ความชอบธรรม และการยอมรับด้วยปากก็นำไปสู่ความรอด โรมบทที่ 10 ข้อที่ 10 ในโรมบทที่ 10 ข้อที่ 8 ถึง 10 อัครทูตเปาโลแสดงให้เราเห็นหลักการแห่งความรอดที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังนี้ เมื่อคุณกล่าวสารภาพว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งชีวิตของคุณ ด้วยการเชื่อในหัวใจของคุณว่า พระองค์สิ้นพระชนม์เพื่อคุณ และพระเจ้าได้ทำให้พระองค์เป็นขึ้นจากความตาย การป่าวประกาศหรือการประกาศด้วยความเชื่อของคุณนั้นนำคุณเข้าสู่มิติแห่งความรอด คือว่าถ้าท่านจะยอมรับด้วยปากของท่านว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในใจว่า พระเจ้าได้ทรงให้พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย ท่านจะรอด เพราะว่าการเชื่อด้วยใจก็นำไปสู่ความชอบธรรม และการยอมรับด้วยปากก็นำไปสู่ความรอด โรมบทที่ 10 ข้อที่ 9 ถึง 10 ส่วนของการกล่าวสารภาพบาปนั้นสำคัญมาก และนั่นคือสิ่งที่บางคนพลาดไป ในหัวใจของพวกเขา พวกเขารู้ว่าพระเยซูคือองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่พวกเขาไม่เคยตั้งใจกล่าวสารภาพความเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเหนือชีวิตของพวกเขา และถ้าปราศจากสิ่งนั้นแล้วก็ไม่มีความรอด ดังนั้นในการประกาศข่าวประเสริฐของคุณ คุณจงอธิบายความเป็นจริงที่สำคัญต่อคนที่คุณทำพันธกิจด้วย มันเป็นหลักการของหัวใจและปาก คุณไม่สามารถเอาอย่างหนึ่งและทิ้งอย่างหนึ่งได้ ข้อที่ 8 ที่มาก่อนโรมบทที่ 10 ข้อที่ 9 ถึง 10 ที่เราอ่านกันก่อนหน้านี้กล่าวว่า แต่ความชอบธรรมว่าอย่างไร ก็ว่าถ้อยคำนั้นอยู่ใกล้ท่าน อยู่ในปากของท่าน และอยู่ในใจของท่าน คือคำซึ่งก่อให้เกิดความเชื่อที่เราทั้งหลายประกาศอยู่นั้น โรมบทที่ 10 ข้อที่ 8 ถ้าคุณไม่พูดสิ่งนี้ ความรอดก็จะไม่มีวันถูกเปิดใช้งาน เพราะว่าความรอดถูกเปิดใช้งานโดยการกล่าวคำสารภาพของคุณ ไม่ใช่การสารภาพบาป แต่เป็นการยืนยันและการกล่าวประกาศ ความเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของพระเยซูคริสต์ ทำไมเราจึงต้องกล่าวสารภาพความเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของพระเยซู นั่นเป็นเพราะว่า เมื่อคุณป่าวประกาศความเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของพระองค์เหนือชีวิตของคุณ คุณก็จะได้ถูกย้ายเข้าสู่อาณาจักรฝ่ายวิญญาณของพระองค์ทันที และได้รับชีวิตนิรันดร์ ความชอบธรรม การปกป้อง และมรดกทั้งหมดของบรรดาบุตรของพระเจ้าในพระคริสต์ พระองค์ทรงกลายเป็นผู้เลี้ยงในชีวิตของคุณ ด้วยการนำและนำทางคุณผ่านทางพระคำของพระองค์ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ก็ถูกประทานให้แก่ทุกคนที่รับพระองค์ อาเมน พี่น้องคะ ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับการอัศจรรย์แห่งความรอด และความชอบธรรม ที่เปิดเผยสำแดง ผ่านทางข่าวประเสริฐ พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ในชีวิตของข้าพระองค์ ดังนั้น ข้าพระองค์ จึงขอน้อมรับพระคุณของพระองค์ ที่จะช่วยให้รอด รักษา ปลดปล่อย ยกชู และทำให้ข้าพระองค์ เจริญรุ่งเรือง ซึ่งพระองค์ ประทานให้แก่ทุกคน ที่โอบกอดฤทธิอำนาจ แห่งการช่วยให้รอด ของพระคริสต์ ขณะที่ข่าวสาร แห่งความรอด เข้าไปในหัวใจมนุษย์ ในวันนี้ ความเชื่อ ก็ถูกจุดขึ้น ในตัวพวกเขา เพื่อรับของประทาน แห่งความชอบธรรม ในขณะที่ชีวิตนิรันดร์ได้ถูกถ่ายเท เข้าสู่วิญญาณของพวกเขา ในพระนามพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์